สวัสดีวันหยุด FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เชฟชาติชวนมาชิมอาหารนอกบ้านสักมื้อครับ เป็นอาหารไทยซีฟู้ดนะครับ แบบสดๆเป็นๆเลย สามารถแบบชี้สั่งได้เลยนะฮะว่าจะเอาตัวไหน ให้ทำเป็นเมนูอะไร แล้วก็จะมีเมนูแบบพวกไก่ทอดพวกนี้ด้วยนะฮะให้เด็กๆทานเป็นฟงเป็นไฟก็มีนะฮะ วันนี้เชฟชาติก็สั่งมาเยอะพอสมควรนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นหมึกไข่ต้มมะนาว เมนูนี้เชฟชาติได้ทำให้ชมเลยนะครับ หมึกสดๆไข่แน่นๆทุกตัวครับ เขาก็จะมีน้ำต้มมะนาว ให้มาเติมด้วยนะครับ กุ้งเผา แบบสดๆเลยนะครับ เลือกแล้วก็ให้เขาเผาให้เลยนะฮะนี่นะครับ ตัวโตนะฮะเป็นกุ้งแม่น้ำ ยำแซลมอน ออกเป็นแนวผ้านิดนึงนะครับ จะใส่ตะไคร้ด้วย เมนูนี้ก็อร่อยนะฮะ นี่นะฮะกุ้งแบบโตๆเลยนะครับส้มตำมีทุกรูปแบบเลยนะฮะเลือกสั่งได้เลยตำไทยตำปลาร้า ตำซั่วตำมั่วมีหมดนะครับ เชฟชาติแนะนำเมนูแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว หรือว่าปลาริวกิวนะฮะถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับ ปลากระพงทอดน้ำปลาก็อร่อยนะครับกรอบๆอร่อยมากครับนี่นะฮะดูกุ้งเผาแบบสดๆนะครับ มันแบบเยิ้มๆเลยนะฮะ ตักขึ้นมาแล้วก็มาเผาให้เลยนะครับ อันนี้เชฟชาติก็สั่งปูนึ่งไปด้วยนะครับแต่ทนหิวไม่ไหวนะฮะก็จัดก่อนเลยนะครับ กุ้งสดๆนี่เนื้อจะเด้งจะหวานมากเลยนะฮะ อร่อยมากๆอันนี้ก็จะเป็นยำแซลมอนนะฮะจะออกแบบแนวผ้านิดนึงจะใส่ตะไคร้ด้วยนะครับนี่ก็อร่อยไปอีกแบบนะฮะ นี่นะกุ้งหอยปูปลาก็จะอยู่ด้านนอกนะฮะแบบเป็นๆเลย เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนเอากี่ตัวกี่โลนะฮะก็จะตักไปทำเมนูให้นะครับ กุ้งแบบเป็นๆมีหลายไซส์นะครับ แมงดาทะเลก็มีนะฮะแต่วันนี้เชฟชาติไม่ได้สั่งเพราะว่าอันนี้ทานบ่อยแล้วนะฮะแมงดาทะเล แถวบางแสนเยอะนะฮะ ปลาเก๋าก็เป็นๆว่ายน้ำอย่างนี้นะฮะสามารถชี้เลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ปลากระพงอันนี้เป็นปลากระพงขาวนะฮะ ปลากระพงก็เป็นๆเลยนะฮะ ปูเนื้อก็มีนะครับเป็นปูทะเลนะฮะแบบเป็นๆเหมือนกันนะครับ ร้านมีชื่อว่ารชตนะฮะหรือว่ารัชตะซีฟู้ดนะฮะ อยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้ห่างบ้านชาติประมาณ20 กิโลนิดๆนะฮะ20 กิโลเศษไม่ไกลมาก เขาก็จะมีโซนแบบเหมือนการ์เด้นนะครับ นั่งกินลมชมวิวแบบชิลๆด้านนอกได้นะครับ ช่วงเย็นๆนะฮะอันนี้ช่วงเชฟชาติมาช่วงเที่ยงก็เลย เลือกที่จะไปนั่งในห้องแอร์ด้านในนะฮะ ห้อง VIP หรือว่าห้องคาราโอเกะก็มีนะฮะก็เลือกได้ตามชอบนะครับสำหรับวันหยุดนี้เชฟชาติต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ